สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนภาษานอกห้องเรียนค่ะ โดยวันนี้เซนเซจะขอพูดถึงคำช่วยบ้างดีกว่า ที่ผ่านมาเราไม่เคยพูดเรื่องคำช่วยเลยนะ แต่ว่าคำช่วยในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบว่ายุ่งยากมากมายอะไรขนาดนั้นเนาะ เป็นคำช่วยจบประโยคนั่นเอง คำช่วยจบประโยคในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยเนาะ การเติมตัวนี้เข้าไปกลายเป็นประโยคคำถาม ตัวนี้เข้าไปแปลว่านู่นนี่นั่นมากมายเลยเนาะ โดยวันนี้ค่ะเซนเซจะยกมา 3 ตัวที่มันมีความหมายใกล้เคียงกัน เอามาเปรียบเทียบกันให้ดูเนาะว่า เอ้ย เวลาเราพูด ถ้าเราต่อด้วยคำนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นสถานการณ์นี้นะ ต่อด้วยคำนี้จะกลายเป็นรูปแบบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือคำว่า ね よ แล้วก็ よね ก็คือเอา よ กับ ね มารวมกันเนาะ ความหมายมันจะเปลี่ยนไปละ เรามาดูคำแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ คือตัว ね ね ตัวนี้เติมเข้าไปเนาะ ですねますね นู่นนี่นั่น จบท้ายประโยค ทุกคนน่าจะเคยได้ยินจากไหนแบบพวกการ์ตูนอนิเมะซีรีส์ต่างๆเนาะ คนญี่ปุ่นพูดบ่อยมาก คำว่า ね มันก็เหมือนแบบนะหรือว่าเนอะถูกต้องไหม ยกตัวอย่างเช่นこのアイスおいしいねこのアイスおいしいねแปลตรงๆก็คือไอศครีมอันนี้มันอร่อยเนาะอันนี้อร่อยเนาะคำว่าเนอะนั่นเอง แต่ว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยคือในขณะที่เรากินอยู่เนี่ยคนที่เราพูดด้วยเช่นเป็นเพื่อนเนาะก็กินอยู่ด้วยเช่นกัน แล้วเราก็แบบโออิชิเนะเพื่อนก็โซดาเนะโออิชิเนะเหมือนกันเนาะเหมือนเป็นการ confirm อีกฝ่ายหนึ่งว่าเห็นด้วยกับฉันไหมฉันว่ามันอร่อยนะเธอเห็นด้วยไหมอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเกิดแบบว่าเห็นด้วยเขาก็จะแบบโออิชิเนะกลับมา หรือไม่ก็โซดาเนะนั่นสินะอันนี้ไว้ใช้ confirm ว่าเห็นด้วยกับฉันหรือเปล่า หรือ ね ค่ะในอีกความหมายหนึ่งเนี่ยเป็นการขอร้องหรือว่าให้คำแนะนำก็ได้เช่นกันนะยกตัวอย่างเช่นอุจินิซุยตะระเดงวาชิเตเนะอุจินิซุยตะระเดงวาชิเตเนะถ้าถึงบ้านแล้วอ่ะโทรมาด้วยนะเห็นไหมนะในที่นี้ก็สามารถใช้ในการขอร้องออดอ้อนได้เช่นกันนะโทรมาได้นะจ๊ะหรือว่าอิโซยเดเนะรีบหน่อยนะ ก็เป็นแบบว่าในเชิงคำสั่งเล็กๆแต่ว่ายังดู soft อยู่เป็นการขอร้องได้เช่นกันเนาะถัดมาค่ะคือคำช่วยจบประโยคโยนะคะอันนี้จะต่างกับคำว่าเนะนิดหนึ่งทั้งที่มันแปลว่านะหรือว่าเนอะเหมือนกันแต่จะเป็นนะวงเล็บจะบอกให้นะจะบอกให้นะจะบอกให้เนอะคือยังไงเอ่ยคือเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะยังไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วเราบอกเขาให้ฟังนะอย่างเช่นこの本面白いよこの本面白いよหนังสือเล่มนี้สนุกนะคือฉันอ่านแล้วฉันว่ามันสนุกนะสนุกนะจะบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รู้ถ้าเกิดเป็นこの本面白いねแสดงว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็อ่านแล้วเหมือนกัน แล้วเราต้องการ confirm ฉันคิดว่าสนุกนะ เธอคิดอย่างนั้นไหม แต่ถ้าเกิด面白いよก็คืออีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รู้ เราก็เลยบอกเขา หรือว่าここ間違ってるよここ間違ってるよตรงเนี้ยผิดอยู่นะ เพื่อนยังไม่เห็นเนาะแล้วก็เราก็ชี้ให้ดูเอ้ยเธอพิมพ์ผิดอยู่อะอย่างเงี้ยบอกได้เนาะใช้โยแทนเนาะถัดมาโยก็สามารถใช้เป็นคำสั่งได้เช่นกันนะ ยกตัวอย่างเช่นอาบุไนโยอาบุไนโยอันตรายนะ บอกได้คำสั่งว่าเฮ้ยให้ระวังไง หรือว่าちゃんとやってよちゃんとやってよทำให้ดีสิ ตั้งใจทำหน่อยสินะเป็นคำสั่งได้เช่นกันเนาะส่วนคำว่าよねนะอันนี้สองอันนี้มันมารวมกันละ มันก็จะเป็นการให้ข้อมูลแล้วก็ confirm ความเห็นของฉันไปด้วยในทีเดียวเลย ยกตัวอย่างเช่น漢字って難しいよね漢字って難しいよね漢字เนี่ยมันยากเนาะคือแบบว่าเราพูดกับเพื่อนใช่ไหมเพื่อนก็เรียนมาเหมือนกัน แล้วเราแบบรู้สึกว่ามันยาก หรือว่า明日のパーティー来るよね明日のパーティー来るよねอันนี้ก็คือแปลว่าปาร์ตี้พรุ่งนี้เนี่ยเธอจะมาใช่ไหม เป็นการให้ข้อมูลก่อนเนาะว่าพรุ่งนี้มีปาร์ตี้นะ 2 คือเธอจะมาใช่ไหม confirm แล้วก็ถามความเห็นไปในตัวเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราเรียนคำว่าねよแล้วก็よねไปแล้วเนี่ยก็หวังว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะสามารถนำคำพวกนี้ไปใช้ต่อท้ายประโยค แล้วก็ทำให้มันเกิดบทสนทนาใหม่ๆขึ้นมาได้นะกับคนญี่ปุ่นก็ลองไปฝึกใช้กันดูค่ะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของ Ichiban ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย